คิดว่าแน่เหรอ คิดว่าฉลาดนะก่อนที่ทำแบบเนี้ย
เห็นความร้ายกาจสตอเบลของโค้ชวีนัสในละครเล่ห์ลวงแล้ว อยากจะเอาเปลือกทุเรียนมาตบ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 สาวเชียร์ฑิฆัมพรแทนคุณผู้ชมจริงๆค่ะดิฉันก็อินไม่ไหวแล้วนะคะถ้าเห็นในจอร้ายแบบนี้นอกจอขอบอกว่าไม่ต่างกันเลยละค่ะคุณผู้ชมก็ดูสาวเชียร์สิคะนั่งทำผมอยู่ดีๆรับบทนางเอ๋ยใส่ร้ายพี่ช่างทำผมซะอย่างนั้นพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าใส่ความเรามีหลักฐานค่ะจะมาฟ้องดิฉันไม่ได้นะคะเชียร์ค่ะ
ร้อนมาก โอ๊ย โอ๊ย
แกล้งเหรอ ยังไม่นับห้าเลยนะคะ แสดงแล้วแสดงแล้วสมเป็นมืออาชีพจริงๆค่ะโอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย
ผมแทงมือ
ผมเสีย โทษนะคะครู
แม้แต่คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกองอย่างผู้กำกับสาวเชียร์เธอก็ไม่ไหวหน้าค่ะไม่รู้ว่าโมโหหิวมาจากไหนกันโวยวายเก่งเรียกว่าเถียงคำไม่ตกฟากกันเลยละค่ะ
โอ๊ย หลายอย่างมาก เล่นก็ยาก ให้ทำเหมือนแต่หน้าไม่เหมือน อะไรก็ไม่รู้ รักแหละ ก็รัก ไม่มีใครสำออยเลย ไม่ได้ว่าอะไรเลย อ่ะดูแล้วกันใครสำออย มีใครดูแลบ้างดูนู่น นู่นพัดอยู่ 4-5 คนลงนู่น
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวโดนเชียร์เอง
ตัวดีเลย เช็ดอะไรล่ะไปนู่น เมื่อกี้บอกอะไรน่ากินมากไปนู่นไป
แต่คนที่โดนสาวเชียร์แกล้งหนักสุดก็เห็นจะเป็นฝ่ายเสื้อผ้าประจำกองคนนี้แหละค่ะที่เจ้าตัวขอแฉความร้ายกาจของสาวเชียร์ให้โลกได้รู้กันไปเลย
นี่ เจ็บอ่ะ โอ้หยิกตัวเองหยิกตัวเองแล้วบอกเจ็บแสดงทั้งกองจริงๆงง
อย่าทำร้ายใจกันอีกเลย หากว่าเธอยังเคยรักกัน
เขาทำ
ตั้งแต่ทำงานมาก็ไม่เคยเจอนักแสดงอย่างนี้เหมือนกัน
น่ารักแบบนี้
เบื้องหน้าเบื้องหลังมี
นี่
ทุกวันเตะจากกระสอบ
โอ้ย นี่น่าติดตามกว่าเนื้อหาในละครอีกเนี่ย